มันเป็นอย่างนั้นอาตมาไปประเทศรัสเซียนั่งเครื่องบินสาย Aeroflot Airlines วันนั้นคนเต็มเครื่องบินพวกฝรั่งเต็มไปหมดชาวยุโรปทั้งอิตาลีเยอรมันทั้งสวิตทั้งไหนต่อไหนเยอะเลยยุโรปทางโน้นปรากฏว่าเรานั่งไกลห่างกันอยู่แถวเดียวมีคนคั่นอยู่ 4-5 คนมีฝรั่งคนหนึ่งอยู่เยอรมันเขาก็นั่งมีคนคั่นอยู่ตั้ง5 คนอยู่คนละมุมเพียงแต่มองดูกันเท่านั้นแหละเกิดพอใจกันยื่นคอยาวๆมาคุยกันข้ามคนอื่นมาอีก5 คนโอ้ my friend hello where you go now ไปไหนเพื่อนเดี๋ยวนี้จะไปไหนเราก็รู้สึกอย่างนั้นเขาก็รู้สึกอย่างนั้นคุยไปคุยมากันนึกเอ๊ะคนอื่นเขาจะรำคาญนะเพราะว่าเราคุยข้ามหน้าไปเลยในที่สุดฝรั่งนั่นเขาไปซื้ออะไรมากินเขาก็ฝากมาข้ามมาถึง5 คนฝากไปให้เพื่อนฉันคนนู้นเขาว่าอยู่ไหนเพื่อนอยู่ประเทศไทยแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอยู่เยอรมันเขาฝากโน่นฝากนี่มาให้เรากินแล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีเงินจะฝากอะไรให้เขากินลูกเดียว พอเครื่องบินไปจอดที่ประเทศเล็กออสเตรียที่กรุงเวียนนาเขาอยู่ใกล้ประตูก่อนเขาก็ออกไปก่อนออกไปรู้สึกมันหนาวมากมันหนาวเป็นน้ำแข็งเขาโดดเหยงกลับขึ้นมาเลยเขาบอกเพื่อนหนาวมากๆนะมีเสื้อผ้าเท่าไหร่เอามาใส่ให้หมดเขาว่าเนี่ยหนาวมากๆเขาว่าเนี่ยทีนี้พอขึ้นมาใหม่เขาเองเนี่ยขอเปลี่ยนที่นั่งกับฝรั่งชาติสวิตอยู่ใกล้ๆขอมานั่งใกล้คุยกันเดียวๆเลยจนสดใส เดี๋ยวมันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่นาน